คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงของผู้เล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดูอย่างเดียวเด้อ
สวัสดีครับ อยู่กับผมกิ้งก่าสล็อตเช่นเดิมเด้อ วันนี้คิดถึงกันหรือเปล่า ถ้าคิดถึงกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยเด้อ คิดถึงทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งละ ช่วงนี้เหนื่อย อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าค่าย Pragmatic Play นะฮะ หรือว่าค่าย พี พี นั่นเอง เห็นเกมนี้ว่ะ ล่อหน้าล่อตาผมมากเลย Voodoo Magic เดี๋ยวลองจัดกันสักหน่อย รอโหลดแป๊บ อ่ะ โอเค มาเร็วซะเหลือเกิน โอเค ผมมีงบที่ สองพันยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ โอ้โห มีซื้อฟรีสปินด้วย แจ่ม จัดไปดิ เดี๋ยวนะ โอเค หนึ่งพันหก บาทนะฮะ ซื้อฟรีสปินที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท จัดไปดิทุกคน โอ้โห ไป ดูดิ เขาจะมีอะไรเด็ดๆให้เราไหมฮะ จะได้หรือจะเสียนะฮะ อ่ะ เลือกไพ่ โอ้โห มีเลือกไพ่ด้วย อ่ะ ขวา ฟรีสปิน โอ้โห อ๋อ ธรรมดามากเลยผมรู้ละ ได้ห้าหมุน ปริศนาเพิ่มแล้ว ยังไง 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 เอ้ย จึ๊บปั๊บ โอ้โห มึงไม่ เออ สวย เปลี่ยนเป็นวาย ไป หก เปลี่ยนดิ โอ้โห เปลี่ยนแค่สองตัว เอายังไงล่ะ เจดิ เจดิ เมื่อกี้ เจดิ ได้น้อยแต่ก็เอา โอ้โห แถว สิบแถวสองไม่มี ภาคไม่ทันฮะ ตอนนี้เร็วซะเหลือเกิน สวย โอ้ย ควายเอ้ย กูศูนย์ โอ้โห ไอ้เหี้ย เข้าอย่างสวย ไม่แตกอ่ะทุกคน โอ้โห ดูดิ พ้องมึง ต่อ กูแก้มือก่อนเหรอวะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับผมที่พูดจะไม่สุภาพนะฮะ หัวร้อนจริงๆ มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ก็เป็นไปอ่ะ กลางไปดิ ซูเปอร์ไปเลย อืม ซูเปอร์ไปก็ยังดีเหรอวะ ไป ซูเปอร์นะเว้ย อ้าวสวยดิ บีกดิ บีก มึงจะเลยเออเออสวย ได้แม่งยี่โอ้โหเอเน้นเน้นแน่นแน่น ได้อะไรอ่ะโอ้โหได้ร้อยกว่าบาท เต็มดิเต็มดิขอเต็มได้ลูก เลยเก้าพ่อมึงแถวสามหายไปไหนวะเนี่ยมึง ช่วงนี้หัวโอ้โหที่อย่างนี้ เอาดิ เออเอาดิ อืม อย่างนั้นอยู่วะ สองร้อยแปดสิบก็ยังดีเหรอวะ กำขี้ดีกว่ากำตดนะฮะทุกคน ไปสนุกอยู่สนุกอยู่ ไปไปไป เติมน้ำนานจังวะ อ่ะ โอ้โห โอ้โห กูนี่อย่างชอบเขาเลย ไปดิ โอ้โห เจ็ดบาท สิบ โอ้โหไปคิว เอ้าได้วายเย็ดเค เพิ่มมาสามบาทนะฮะเมื่อกี้ ยังไงอะ โอ้โหจระเข้กู โอ้โห A ไม่มีแถวสองอ้าวเป็น Y เต็มช่อง เอาอย่างนั้นดิ ต้องมาอย่างนี้ดิ เท่าไหร่สองเจ็ดแปด ก็ยังดี โอ้โห มันกวนตีนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอจัดหนักๆอีกรอบ จัดไปแปดร้อย จัดหนักๆ เอาตรงไหนดีครับตรงกลางไปเลย ซูเปอร์เออซูเปอร์เอาซูเปอร์ก็ยังดีแล้ววะ โอ้โห ไม่ออกเลยฮะ ยังไงหัวกะโหลกดิอือหือเก้า โอ้โหกูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงเมื่อกี้ ซุปเปอร์นะเว้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ตัวแพงเลยทุกคน เป็นวายดิ โอ้โห ได้สิบ ต่อ อืม อ่ะ ต่อมา มันไม่ได้ถึงตัวตัวคูณนะทุกคน มันก็เลยให้เล่นต่อ ยังไงอะ เป็นวาย โอ้โห สองรอบก็ไม่ได้ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มึงเล่น โอ้โห มึงเล่นอะไรกับกูวะเนี่ย หัวร้อนอ่ะทุกคน ถ้าไม่ถึงยอดก็จะให้เล่นอีกนะฮะ ดูดิมันเป็นยังไงอ่ะ เอ้ย เออ สวย ไป ต่อ ยอดไม่ถึง มา มีลุ้นละ มีลุ้นละ โอ้โห จอเข้ ไปอยู่หลังทำอะไรวะเนี่ย วาย โอ้ ได้เก้า กูซื้อไปแปดร้อยได้มาร้อยสามสิบตอนนี้ วาย เบรก ม่วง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  นึกว่าวาย เอ้ย เฮ้ย ม่วงม่วง ม่วงม่วงวาย อ่ะ ล่ำเข้าไป โอ้โห ได้ตัวเค มึงน่าจะเป็นตัวแพงกว่านี้หน่อยวะ ห้าร้อย ถ้าเป็นตัวแพงกว่านี้นะมึง สุดท้ายแล้วหมดละ หกร้อย ในสิบห้าหมุน โอเคนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ <laughs> ผมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้กิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อ แล้วเจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ